วันที่ 22 กันยายนที่จะถึงนี้คือวันปลอดรถหรือ Car Free Day ซึ่งเป็นวันที่มีการรณรงค์ให้ทุกประเทศใช้รถยนต์ส่วนบุคคลน้อยลง จักรยานกว่า 300 คันที่มารวมพลกันในวันนี้ ก็มีส่วนร่วมสร้างสังคมให้น่าอยู่มากขึ้น ภายใต้กิจกรรม ปั่นปันปัญญา ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของหลายภาคส่วน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่าน และที่สำคัญในปีหน้า กรุงเทพมหานครได้รับเลือกให้เป็นเมืองหนังสือโลกประจำปี 2556 อีกด้วย
ชาวจักรยานที่จะเข้ามาร่วมโครงการนะคะ ต้องนำหนังสือมาบริจาคให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เราไปเยี่ยมที่ชุมชนเนี่ยก็จะมีจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะเราทุกคนสามารถที่จะลุกขึ้นทำอะไรดีๆ เพื่อสังคมได้นะคะ เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถทำได้
ในวันนี้เราจะนำหนังสือที่น่าอ่านสำหรับเด็กๆเข้าไปสู่ชุมชนในท้องถิ่นที่เรียกว่ารถยนต์เข้าไปได้ เราจะต้องส่งเสริมให้คนรู้จักการอ่านมากขึ้น เราจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆให้ทุกคนได้อ่านหนังสือเป็นได้อ่านหนังสือได้ และได้รักการอ่านนะครับ
ชาวจักรยานร่วมแรงร่วมใจกันปั่นสู่ 4 ชุมชนนำร่องภายในกรุงเทพ คือ ชุมชนเสือใหญ่ ชุมชนหลังโรงเจ ชุมชนหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และชุมชนพหลโยธิน 32 รวมระยะทางทั้งสิ้น 10 กิโลเมตร เพื่อนำหนังสือที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ มาแบ่งปันสร้างความรู้ และเพิ่มความสุขให้กับชุมชน
วันนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือโครงการ108หนังสือดีเปิดหน้าต่างแห่งโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหนังสือชุดนี้จะลงไปถึงชุมชนด้วย เรามีการวิจัยมา พบว่ามันเป็นหนังสือที่สอดคล้องในการสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับสังคมไทย เราจะได้พลเมืองที่ดีในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะคะ จากหนังสือชุดนี้ด้วยค่ะ
กิจกรรมปั่นปันปัญญาเป็นโครงการหนึ่งของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับสังคมไทย
ก็เป็นโชคดีของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านนะคะ ที่สสส.เปิดโอกาสให้เราทำเรื่องของสุขภาวะทางสังคม โดยเฉพาะในเรื่องของมิติทางจิตวิญญาณ ยิ่งเวลาเราไปทำงานในพื้นที่เนี่ยเราจะได้การตอบรับจากพื้นที่ และพื้นที่ก็จะเห็นความสำคัญของการอ่าน ตอนนี้การอ่านหลาย ๆ ที่ไปอยู่ในวิถีชีวิตนะคะ
วัวทำไงรู้ไหมครับวัวจะหันหลังชนกันสามตัวนะครับ หันทำไมอะพี่หันทำไมอะ เพื่อที่จะหันหน้าเข้าหาสิงโตคนหันอย่างนี้อีกคนหันอย่างนี้น้องตัวเล็ก
ลองดูเลยครับนี่คือวัวนะครับนี่คือวัว
อีกคนหันอย่างนี้
นี่คือวัว
แล้วจะช่วยเราไหมเพราะถ้าสิงโตมา วัวก็จะสู้ได้จริงไหมขวิดได้เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนว่าถ้าสามัคคีกันพวกเราจะไปทำทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการนะครับ
ความน่ารักของหนังสือเนี่ยก็คือมันเป็นสื่อที่สร้างสัมพันธภาพในครอบครัว มีงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นนะคะพบว่าครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นนะคะพ่อแม่เนี่ยเข้าใจลูกมากขึ้น จากการแค่อ่านนิทาน เล่านิทานอ่านหนังสือให้ลูกฟัง ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลย แล้วเขาก็จะเห็นได้ชัดด้วยนะคะว่าลูกเขามีพัฒนาการดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านด้วยค่ะ
องค์ความรู้ต่างๆเกิดขึ้นได้จากการอ่าน หากคนไทยมีนิสัยรักการอ่าน การพัฒนาประเทศให้เข้าสู่สังคมสุขภาวะคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป กิจกรรมปั่นปันปัญญาสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พลังจากการปั่นสามารถสร้างพลังแห่งการเรียนรู้ให้กับทุกคนในประเทศไทยได้